การใส่บาตรยมไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้ผู้เจ้าไม่ได้ห้ามยมจะยืนสูงกว่าก็ได้นะจะถือไม้พลองถือสัตราถืออาวุธผ้าโพกหัวกลางล่มพิกุรับบิณฑบาตได้ทั้งสิน้นไม่มีข้อห้ามแต่ถ้าฟังธรรมสวมรองเท้าสูงเพียงเท้าถือไม้พลองถือสัตราถืออาวุธผ้าโพกหัวมือกลางล่มนั่งที่สูงกว่านะผู้เจ้าบอกพิกุอย่าไปแสดงธรรมให้ นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราไม่เคยทราบเลยเสกียวัตรเรานั่งท่องแต่เราไม่นั่งใคลขวนว่าเออแยกแยะยังไงการที่พิกูไปขออาหารเขาเนี่ยผู้เจ้าจะไม่ตั้งเงื่อนไขกับผู้ให้เงื่อนไขจะมาอยู่ที่ตัวพิกูหมดเลยว่าจะต้องสำรวมดีไปในละแวกบ้านนานุ่งห่มเป็นปริมณฑลอย่าเดินไกวแขนยาวผ้าพวกหัวมีสายตาทอดลงต่ํา คุมอากัปกิริยาของพิขุให้เรียบร้อยงดงามสร้างศรัทธาให้เขาให้ได้นะแต่เวลาแสดงธรรมมุ่งไปที่คนฟังถ้าคนฟังมีอากัปกิริยาอย่างนี้อย่าไปแสดงให้เพราะผู้เจ้ามองแล้วว่าคงแสดงธรรมเนี่ยธรรมะคงไม่เข้าเท่าไหร่แต่นี่คือไม่ป่วยนะถ้าป่วยยกเว้นให้หมดถ้าป่วยผู้เจ้ายกเว้นให้ยมจะนอนฟังธรรมก็ได้ แต่ถ้าไม่ป่วยนอนฟังธรรมผู้เจ้าบอกอย่าแสดงธรรมให้ใช่ไหมเนี่ยสอนไม่หมดเลยนะ